ค่าเลือดที่เราควรจะตรวจมีอะไรบ้าง บี ยู เอ็น ใช่ไหมคะ นี่เป็นตัวอย่าง บี ยู เอ็น แล้ว ครีเอตินีนนะคะ แล้วก็ จี เอฟ อาร์ แต่ว่าถ้าไม่มี จี เอฟ อาร์ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถที่จะส่งมาให้รดาช่วยคำนวณได้ว่าค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณหมอ ทางผู้ที่เข้ามาปรึกษานะคะ ได้ถ่ายไว้ บางท่านเนี่ยอาจจะได้ใบตรวจเลือดเลย ก็อาจจะเอาใบตรวจเลือดนั้นน่ะมาดูได้นะคะว่าค่าค่าการทำงานของไตเราอยู่ที่เท่าไหร่ ที่รดาแนะนำเพิ่มเติมคือเขาเรียกว่าค่าอิเล็กโทรไลต์นะคะ พวกค่าแร่ธาตุต่างๆ ก็คือที่สำคัญเลยมีสามตัวคือโซเดียมนะคะ โซเดียม แล้วก็ฟอสฟอรัสอยู่ข้างบนนี้นะคะ ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม ค่า เค เนาะ ค่า เค โซเดียม ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม เราก็สามารถที่จะมาดูว่าเกินค่ามาตรฐานหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นไตเสื่อมในระยะแรกๆเนี่ย ส่วนใหญ่คุณหมอไม่ได้ตรวจให้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีความเสี่ยง จะตรวจให้ค่า บี ยู เอ็น ครีเอตินีน แล้วก็ จี เอฟ อาร์ นะคะ ในระยะแรกๆ แต่ว่าระยะท้ายๆ ถ้าคุณหมอไม่ตรวจนะ อยากจะให้ขอนิดนึงนะ เพื่อที่จะรู้ว่าเราจะทานมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะ เราต้องกลับมาดูว่าถ้าค่าแร่ธาตุสูงเกินค่าปกติ เราจะควบคุมการทานอาหารอย่างไร แต่ว่าค่าถ้ายังไม่ได้เกิน เราก็จะได้มาดูว่าอ๋อเราทานได้มากขึ้นนะ ผู้ป่วยก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะ ใช่จำกัดเยอะมากไปก็สงสารผู้ป่วยนะคะ